ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะครับวันนี้เรามาเปิดเช็ค ผลของอัมเอสนะครับแล้วเราก็จะมาทดสอบชิมนะครับ โดยวันนี้เราได้มี ผลของโคไนซี่นะครับมาเปรียบเทียบนะครับ โคไนซี่ที่เราว่า ลูกใหญ่ที่เรา สั่งมานะครับเราว่าโอ้โคไนซี่ลูกใหญ่ของเราอัมเอสที่เราปลูกอยู่ลูกใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาชิมและทดสอบกันนะครับว่า ระหว่าง อัมเอส โคไนซี่ บาฮี แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งคือซามานี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองทดสอบชิมกันนะครับเดี๋ยวเราจะเด็ดจากต้นนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นผลของ อัมเอสนะครับ จากต้นนี้นะครับ เราปลอดสารพิษแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดูเลยนะครับ กรอบหวานนะครับ ฝาดนิดเดียวครับ หวานครับ จะได้กินให้หมด สีสวยนะครับนี่ครับ นี่ผลน่าจะ แก่นะครับ เกือบ 100% แล้วนะครับมีบางส่วนที่ยังเขียวอยู่นะครับ จะมีเพี้ยเกาะบ้างนิดหน่อยนะครับ ครับอันนี้ก็คืออัมเอสนะครับอายุ130วันแล้วครับก็คงอีกสัก ไม่เกิน7วันนะครับเราคงเอามา คงจะต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยต้นนี้ เต็มเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยงาม ครับสวยงามครับแต่เพี้ยเยอะหน่อยครับเดี๋ยวเราต้องหาวิธีนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรกับเพี้ยนะครับอันนี้เป็นจันเล็กนะครับจันใหญ่ที่ห่ออยู่ไม่ได้แกะออกมานะครับแกะออกมาเช็คนะครับว่าเป็นยังไง นะครับส่วนอันนี้เป็นบาฮีนะครับ บาฮีเราจะเห็นว่าจันเล็กนะครับ ที่เราไม่ได้ผสมแล้ว มันออกทีหลังแล้วมันติดเอง นะครับบาฮีก็ ผลของบาฮีเราเห็นอยู่นะครับ เรามาเอาตัวโคเนซี่มาเทียบนะครับ เห็นไหมครับว่าเราบอกโคเนซี่ลูกใหญ่นะครับเรามาเทียบกับบาฮีเรา บาฮีเราก็ยังลูกใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมบาฮีกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเอาลูกนี้แล้วกัน นี่นะครับ หวาน ฝาดนิดเดียวครับ ฝาดนิดเดียวจริงๆเกือบจะไม่ฝาดเหมือนกันนะครับเนี่ย ดีทีเดียวครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้ทีหลัง ลองเลยก็ได้ครับ อันนี้นะครับ โคไนซี่นะครับ หวานครับ แต่ฝาดครับฝาดเยอะฝ่าบาฮี กินแล้วพอเคี้ยวมันเนี่ยยิ่งเคี้ยวยิ่งฝาดนะครับ ฝาดครับ จริงๆแล้วเนี่ยระหว่าง3สายพันธุ์นะครับ คือ อัมเอสนะครับบาฮี โคเนซี่ อัมเอสเนี่ย จะหวานน้อยกว่าแต่ไม่ฝาด บาฮี หวาน แต่ฝาดมากกว่าอัมเอสหน่อย แต่ตัวนี้หวาน ฝาดเยอะกว่าบาฮีครับ งั้นท่านที่จะปลูกสายพันธุ์นะครับระหว่าง3สายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่น่าปลูกที่สุดคือ อัมเอสครับเพราะว่าอะไร ไม่ฝาด คนอื่นที่ไม่เคยกิน เขามากินมาชิม เขาจะไม่ complain นะครับว่า เป็นผลไม้อะไรไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็นบาฮีนะครับก็ดีแต่ข้อเสียของบาฮีคือเวลาฝนตกมันจะแตกนะครับ เราจะเห็นรอยแตกของที่โดนน้ำเยอะๆนะครับ นี่ครับ แตกมองเห็นนะครับนี่ครับ ถ้าฝนตกเยอะๆมันก็จะดูแลยากนะครับสำหรับบาฮีแต่ถามว่าดีไหมดีครับนี่ครับ เทียบลูกกัน อันนี้ก็ออกปีแรกนะครับ อายุก็130 วัน นี่ครับโคเลนซี่เขาของเรา บาฮีเราลูกใหญ่กว่า สีสันสวยกว่าครับแต่อร่อยน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองดูต้น มีสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เรา ปลูกไว้นะครับอันนี้เป็น ผมเรียกว่าซามานี่นะครับ นี่ครับสีสันสวยนะครับแดง ลูกใหญ่กว่า ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกับเจ้าโคไนซี่ ตอนนี้เราโคไนซี่มาเทียบนะครับ ก็ลูกเราใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ สีสันก็สีน้ำตาลกว่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เอาลูกนี้แล้วกัน ลูกนี้ดีกว่า นี่นะครับ เม็ดใหญ่ รสชาติ หวานพอสมควรนะครับ ก็ฝาด ฝาดเยอะกว่าครับ รสหวานก็หวานน้อยกว่าฝาดก็ฝาดเยอะกว่าครับ เมื่อเทียบกับตัวโคเนซี่นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นผลไม้ทานสุกนะครับ โอเคครับนี่คือพันธุ์ ผมเรียกซามานี่นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ลูกใหญ่ อันนี้ก็ผลอันนี้ก็130 วันเหมือนกันครับผสมพร้อมกันกับ ตัว อัมเอสกับบายีนะครับตอนนี้ก็คือวันนี้มาทดสอบชิม ทั้งหมด4 สายพันธุ์นะครับ อันนี้เราก็มีปลูกไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราซื้อมาตั้งแต่ อยู่ในแคปซูลแล้วก็มาลงดินไว้ตอนนี้ก็ประมาณสักปีกว่าแล้วครับ นะครับอันนี้ก็คือผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับคือโคลิตี้สำหรับต้นนี้ นะครับ ครับก็สรุปนะครับว่า วันนี้เราได้ชิม ผลของ อินทผลัม4 สายพันธุ์นะครับ สรุปว่าสายพันธุ์ที่ ผมชิมแล้วในความรู้สึกของผมนะครับในความคิดส่วนตัวนะครับ อันนี้นะครับ อัมเอส ฝาดน้อยกว่า อย่างอื่นนะครับแต่ฝาดน้อย ก็คือคนกินเนี่ยสามารถที่จะ กินได้ต่อเนื่องแล้วก็ ถ้าไม่เคยกินอินทผลัมมากินอินทผลัมก็จะกินอีก ส่วน โคไนซี่ตัวนี้นะครับ รสชาติหวาน กรอบ นะครับทานผลสดแต่ฝาดมากกว่า ตัวนี้นะครับ ส่วนบาฮี นะครับ ที่เป็นออกมันเป็นสีเหลืองนะครับ บาฮีนั้นเนี่ยหวาน กรอบ แต่ฝาดน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามาเปรียบเทียบระหว่างให้ผมสรุปก็คือ ตัวที่น่ากินแล้วก็น่าปลูกก็คือตัวนี้ครับอัมเอสนะครับอัมเอสดาฮานนี่ครับน่าปลูกนะครับ เพราะว่าถึงยังไงซะมันก็ไม่แตกครับมันโดนน้ำโดนอะไรมากนะครับ แต่มันจะมีเพี้ยลงบ้างอะไรบ้าง เราก็ต้องหาทางวิธีแก้นะครับ อันนี้เราห่อไว้ ส่วนบาฮีนะครับ ข้อเสียของบาฮีก็คือเวลาฝนตกแล้วผลจะแตกนะครับ ถ้าเราให้น้ำไม่ดี รสชาติดีนะครับ ก็หวานใช้ได้ ฝาดก็ไม่เยอะครับนิดหน่อย แต่ถ้าตัวนี้นะครับ รสชาติก็หวานแต่ฝาดเยอะกว่าบาฮีถ้าเปรียบเทียบกัน3อย่างนะครับ ตัวนี้อยู่อันดับ3บาฮีอันดับ2สำหรับผมอันนี้อันดับ1ครับ ก็เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่า ชอบปลูกแบบไหน แต่ส่วนซามานี่นั้นเนี่ย ที่ผมชิม ซามานี่นั้นต้องเป็นทานผลสุกนะครับ หวานน้อย ฝาดก็เยอะนะครับ ก็จริงๆสรุปว่า <coughs> ก็เปรียบเทียบเป็น4อย่างนะครับ ตัวซามานี่ก็อยู่อันดับ4นะครับ อันดับ1ก็ อัมเอสอันดับ2บาฮีอันดับ3โคเนซี่อันดับ4ถึงจะเป็นตัว ซามานี่นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ ถ้าใครจะปลูกก็คิดดูก่อนนะครับ ว่าไหนถูกใจ ยังไงก็ไปหาชิมกันก่อนนะครับ ปีนี้นะครับ ผลกำลังออกสู่ตลาดนะครับ